สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหัวข้อ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต และลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทบทวนบทเรียน เรื่อง ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต และลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิต เมื่อชมคลิปจบแล้ว คุณครูจะให้แบบฝึกหัด โดยแบบฝึกหัดจะอยู่ในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ตอนนี้เราไปทบทวนบทเรียนกันเลย ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต 1. ต้องหายใจ 2. ต้องการอาหารและน้ำเพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ 3. มีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ของร่างกายได้เอง 4. มีการสืบพันธุ์เพื่อออกลูกออกหลานได้ 5. มีการเจริญเติบโตของร่างกาย 6. มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าหรือสิ่งกระตุ้น 7. มีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ในหัวข้อที่ 1 เป็นข้อมูลในหนังสือวิทยาศาสตร์ป.2 หน้าที่ 24 นะคะ สิ่งมีชีวิตต้องการอากาศ อาหาร และน้ำ เพื่อการดำรงชีวิต สิ่งมีชีวิตต่างๆ ต้องการอากาศในการหายใจ ต้องการอาหารและน้ำ เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโต และดำรงชีวิตอยู่ได้ หากสิ่งมีชีวิตได้รับอาหารและน้ำไม่เพียงพอ อาจทำให้ไม่เจริญเติบโตและตายได้ คนและสัตว์หายใจเพื่อการดำรงชีวิต ส่วนพืชหายใจเพื่อนำแก๊สบางชนิดไปใช้ในการสร้างอาหาร หากสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่มีอากาศหายใจก็จะตายในที่สุดค่ะ ในหัวข้อที่ 2 เป็นข้อมูลในหนังสือวิทยาศาสตร์ หน้าที่ 25 ค่ะ 2. สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆ สิ่งมีชีวิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคน พืช หรือสัตว์ จะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า และเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไป ทั้งนี้เพื่อการตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมที่อาศัยอยู่ และเพื่อการอยู่รอดในสภาพแวดล้อมนั้น ตัวอย่างการตอบสนองต่อสิ่งเร้า กิ้งกือม้วนตัวเมื่อถูกสัมผัสเพื่อป้องกันอันตราย สิ่งเร้าคือการสัมผัส การตอบสนองคือการม้วนตัวค่ะ ใบไมยราบจะหุบใบเมื่อถูกสัมผัส เพื่อป้องกันอันตราย เมื่อเวลาผ่านไป ใบไมยราบจะกลับมาบานปกติ สิ่งเร้าคือการสัมผัส การตอบสนองคือการหุบการบานของใบไมยราบ พืชโน้มปลายยอดเข้าหาแสง เพราะพืชต้องการแสงใช้ในการสร้างอาหาร ถ้าหากพืชได้รับแสงไม่เพียงพอ หรือไม่ได้รับแสง ทำให้พืชสร้างอาหารไม่ได้ และตายในที่สุด สิ่งเร้าคือแสง การตอบสนองคือการโน้มเข้าหาแสงค่ะ แมวจะขู่สุนัขเมื่อเข้ามาใกล้ แมวอาจรับรู้ได้ถึงอันตรายจึงทำการขู่ ดังนั้นสิ่งเร้าคือสุนัข การตอบสนองคือ แมวขู่ ในหัวข้อต่อไปคือหัวข้อที่ 3 และหัวข้อที่ 4 ข้อมูลอยู่ในหน้าที่ 26 นะคะ 3. สิ่งมีชีวิตสามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้เอง เช่น คนเดิน สุนัขวิ่ง นกบิน พืชโน้มลำต้นเข้าหาแสง การหุบใบของพืชบางชนิดเมื่อถูกสัมผัส สิ่งมีชีวิตมีการขับถ่าย โดยคนและสัตว์ขับถ่ายของเสียออกนอกร่างกาย เช่น เหงื่อ ปัสสาวะ อุจจาระ ส่วนพืชมีการขับถ่ายของเสียออกมาในรูปแก๊สและไอน้ำทางปากใบ เช่นการคายน้ำ หัวข้อที่ 5 ข้อมูลอยู่ในหนังสือวิทยาศาสตร์หน้าที่ 27 5. สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์และมีการเจริญเติบโต สิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะมีการสืบพันธุ์เพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นการดำรงเผ่าพันธุ์ให้คงอยู่ และมีการเจริญเติบโต เพื่อเพิ่มขนาดจนเติบโตเต็มวัยหรือเต็มที่ จึงจะสามารถสืบพันธุ์และให้กำเนิดชีวิตใหม่ได้อีก ตัวอย่างการเจริญเติบโตของพืช ในภาพจะเริ่มจากเมล็ดและค่อยๆเติบโตเต็มที่ สามารถสืบพันธุ์ให้กำเนิดชีวิตใหม่ได้ ตัวอย่างการเจริญเติบโตของสัตว์ จากในภาพเป็นลูกเจี๊ยบ จากนั้นก็ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้น มีขนาดใหญ่ขึ้น จนร่างกายแข็งแรง เป็นตัวเต็มวัยพร้อมสืบพันธุ์ ขยายพันธุ์ เป็นแบบนี้วนเวียนเป็นวัฏจักรชีวิตค่ะ ลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิต ซึ่งเราสามารถสังเกตลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตได้ดังนี้ค่ะ 1. ไม่หายใจ 2. ไม่ต้องการน้ำและอาหาร 3. ไม่มีการขับถ่าย 4. ไม่มีการเจริญเติบโต 5. ไม่มีการสืบพันธุ์ 6. ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า และ 7. ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เองค่ะ เรามาเปรียบเทียบลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันนะคะ ข้อที่ 1 สิ่งมีชีวิตต้องการอากาศในการหายใจ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตไม่หายใจ ข้อ 2 สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำเพื่อการดำรงชีวิต ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตไม่ต้องการอาหารและน้ำ ข้อ 3 สิ่งมีชีวิตสืบพันธุ์และออกลูกออกหลานได้ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตไม่สืบพันธุ์และออกลูกหลาน ข้อ 4 สิ่งมีชีวิตเจริญเติบโตและเพิ่มขนาดได้ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการเจริญเติบโตหรือเพิ่มขนาด ข้อ 5 สิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตไม่ขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ข้อ 6 สิ่งมีชีวิตเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้เอง ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้เอง ข้อ 7 สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆ ค่ะ